เปรียบเทียบข้อดีข้อด้อยได้เปรียบเสียเปรียบจุดดีจุดเด่นระหว่าง Ford Ranger WILDTRAK และ Mitsubishi Triton athlete จะมีอะไรใหม่บ้าง น่าสนใจแค่ไหน แล้วจะคุ้มเงินไหม ไปดูกันครับ โอเค ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจแล้วก็จะได้ไม่พลาดอัปเดตข่าวสารวงการรถยนต์ด้วยนะครับ โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆนะทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเปรียบเทียบระหว่าง 2 ค่ายยักษ์ใหญ่ Ford Ranger แล้วก็ Mitsubishi Triton ครับให้เห็นถึงความแตกต่างกันไปเลยนะครับ ระหว่างข้อดีข้อเสียกันจะไปเลยนะครับทุกท่านใครเหนือกว่าหรือว่าใครด้อยกว่า โอเค เรามาเริ่มกันที่ Mitsubishi Triton Athlete กันเลยนะครับทุกท่าน สิ่งที่ได้มาใหม่นะครับกับเจ้า Mitsubishi Triton Athlete นะครับก็จะมีความน่าสนใจ สิ่งที่ได้มาใหม่แล้วก็น่าสนใจกับเจ้า Mitsubishi Triton ตัวใหม่นี้นะครับก็คือ Mitsubishi Triton นะครับบล็อกนี้นะครับจะใช้เครื่องยนต์เป็นบล็อก 4N16 2.4 ลิตร 204 แรงม้า 470 นิวตันเมตรนะครับ เป็นเครื่องยนต์ Hyper Power X2 Turbo คู่นะครับ เกียร์เป็น gear auto 6 speed นะครับ ในราคา 1,280,000 บาทนะครับทุกท่าน โอเค เรามาดู Dimension มิติตัวถังของเจ้า Mitsubishi Triton ปี 2024 กันต่อนะครับทุกคน ก็จะมีความยาวอยู่ที่ 5,320 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ความกว้างนะครับอยู่ที่ 1,865 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ความสูงครับอยู่ที่ 1,795 มิลลิเมตรนะครับ ระยะฐานล้อยาวนะครับ long car wheelbase 3,130 มิลลิเมตรนะครับ ground clearance ระยะสูงจากพื้นนะครับอยู่ที่ 222 มิลลิเมตรนะครับ เพิ่มเหล็กชัดซีขึ้นอีก 120%นะครับทุกท่าน Mitsubishi Triton Athlete ตัวใหม่นะครับมี 4 สีให้เลือกนะครับทุกท่านก็คือจะมี White Diamond yamabuki orange metallic แล้วก็ graphic gray แล้วก็ jet black mica นะครับขนาดล้อไซส์ยางของเจ้า Mitsubishi Triton Athlete 2024 นะครับก็จะให้ยางมาเป็นยาง Dunlop AT 25นะครับล้อเป็นล้ออัลลอยสีดำนะครับเป็น Shiny Black นะครับขนาด 265/60 R18 เป็น Bridgestone นะครับแล้วก็เป็น Dunlop นะครับแล้วแต่รุ่นนะครับ4x2 หรือว่า 4x4 นะครับถ้าเป็น 4x4 ก็จะใช้เป็น Bridgestone นะครับทุกท่านโอเคเรามาดูดีไซน์ทางด้านหน้ากันต่อนะครับเพื่อนๆทุกท่านดีไซน์ทางด้านหน้านะครับมาพร้อมดีไซน์ Dynamic Shield นะครับให้ความหล่อดุดันแข็งกร้าวนะครับมีไฟ Daytime Running Light นะครับเป็นลักษณะขีด 3 เส้นนะครับแล้วก็จะมีไฟข้างในนะครับเป็นไฟโปรเจคเตอร์สี่เหลี่ยมเป็น bi-beam LED นะครับก็คือจะสามารถเปิดปิดไฟสูง แล้วก็ปรับไฟสูงต่ำได้อัตโนมัตินะครับถัดลงมานะครับก็จะเป็นไฟตัดหมอก LED นะครับแล้วก็จะมีการตกแต่งเป็นเส้นสายลวดลาย Dynamic Shield ของรุ่นก่อนเข้ามาเสริมเข้ามาอีกด้วยนะครับก็จะเป็นเส้นทางด้านหน้านะครับถ้าเป็นรุ่นท็อปก็จะเป็นสีดำนะครับถ้าเป็นรุ่นรองก็จะเป็นสีเงินนะครับเซ็นเซอร์กะระยะหน้าสีหลังสีนะครับมีระบบเบรกให้อัตโนมัตินะครับหากเราไม่เบรกในเวลาที่กำหนดนะครับทุกท่านโอเคเรามาดูสิ่งที่ให้มาใหม่นะครับสิ่งที่ให้มาใหม่นะครับก็จะมีดิสเบรกหน้านะครับส่วนด้านหลังก็จะเป็นดรัมเบรกหลังนะครับพวงมาลัยไฟฟ้าใหม่นะครับแล้วก็จะมีระบบกันสะเทือนหน้านะครับเป็นแบบ double wishbone นะครับแล้วก็ปีกนกคู่หน้านะครับด้านหลังเป็น monotube นะครับแล้วก็จะมีระบบ 4S Full Time นะครับก็คือเป็น 4S Full Time เนาะเป็น All Wheel ได้นะครับทุกคนไม่ธรรมดาเลยทีเดียว จะเป็นลักษณะแบบอิสระทุกพื้นผิวถนนนะครับเป็นแบบแปรผันนะครับไม่ขืนกลับนะครับทุกท่านไม่ขืนทั้งถนนดำแล้วก็ถนนลูกรังหรือว่าดินโคลนนะครับเป็น ออฟโรดด้วยนะครับซึ่งระบบนี้นะครับก็จะทำให้มีความคล่องตัวคล่องแคล่วในการขับขี่มากยิ่งขึ้นนะครับส่วนมากจะอยู่ในรุ่นท็อปๆของทุกค่ายนะครับหรือว่ารุ่นแพงๆเลยแต่ Mitsubishi Triton นะครับก็สามารถนำมาให้ใช้ในรุ่นรองท็อปได้นะครับทุกท่านเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์พิเศษที่ค่ายอื่นไม่มีนะครับยิ่งถ้าเป็นค่าย 2 เจ้าตลาดบิ๊กเบิ้มนะครับก็เรียกได้ว่าไม่มีให้ใช้เลยนะครับทุกท่านก็คือมีมาให้ใช้ก็ต้องขอยกย่องชมเชยในราคานี้นะครับทุกท่าน ก็คือ 4S นะครับเป็นขับเคลื่อน4ล้อ Full Time นะครับเหมาะกับลุยบนถนนเปียกโดยระบบจะกระจายแรงกำลังแบบแปรผันนะครับไปที่ล้อหน้า 40 หลัง 60 นะครับในส่วนของถนนแห้งนะครับระบบจะกระจายกำลังนะครับเป็น 50-50 นะครับก็คือหน้า 50 หลัง 50 นะครับทุกท่านส่วนโหมด 4SLC นะครับล้อจะถ่ายกำลังผ่าน Center Differential Lock นะครับเพื่อกระจายกำลังแบบ 50-50 Full Time อีกด้วยนะครับทุกท่าน Interior Design ภายในของเจ้า Mitsubishi Triton 2024 นะครับภายในของเจ้า Mitsubishi ตัวนี้ครับก็จะมาในรูปลักษณ์ลุคดีไซน์สปอร์ตครับเป็นดีไซน์ทันสมัยโทนสีส้มดำนะครับจะเป็นหนังกลับนะครับหนังกลับคล้ายคล้ายๆกันกับหนัง Alcantara นะครับทุกท่านเบาะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับทุกท่านก็คือสามารถปรับได้ 8 ทิศทางนะครับตรงคนขับแล้วก็นั่งข้างคนขับจะปรับได้ 6 ทิศทางนะครับทุกท่านด้านหน้านะครับมีแอร์ซ้ายขวามาให้นะครับแล้วก็จะเป็นระบบปรับอัตโนมัติแล้วก็เป็น manual นะครับมีช่องวางแก้วน้ำมาให้ซ้ายขวาเหมือนกันครับแล้วก็หน้าจอสัมผัส infotainment ครับขนาด 7 นิ้ว ภายในจะมีช่องชาร์จไฟนะครับ 12 โวลต์ 2 ตำแหน่ง แล้วก็ช่องชาร์จไฟเป็นแบบ USB Type A Type C นะครับมาให้ด้วยเป็นแบบ fast charge เลยนะครับทุกท่าน ในส่วนของ power outlet 1 ตำแหน่งนะครับทุกท่าน เกียร์ในส่วนของเกียร์นะครับก็จะเป็น gear auto 6 speed นะครับมี 2S 2S 4S นะครับแล้วก็ 4S LC แล้วก็ 4LC นะครับเป็นทางลงลาดชันเนาะก็คือ L ก็คือ low นั่นแหละ มีปุ่ม drive mode มาให้นะครับก็คืออัตโนมัติเลยไม่ต้องเอื้อมมือไปหมุนให้ยากนะครับทุกท่านแล้วก็จะมีปุ่มขับลงทางลาดชันข้างๆกันนะครับเบรกมือนะครับก็คงจะยังเป็นเบรกมือแบบดึงก้านอยู่นะครับทุกท่าน อันนี้ก็ยังตินิดนึงนะครับมีที่วางแก้วน้ำมาให้ 2 ช่อง ที่พักแขนด้านในนะครับมีที่เก็บของมาให้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวด้านบนศีรษะนะครับมีกระจกตัดแสงออโต้มาให้ แล้วก็มีม่านบังแดดมาให้นะครับทุกท่านซ้ายขวาเลย พร้อมกับมือโหนขึ้นประตูซ้ายขวาอีกด้วยนะครับทุกท่านเบาะแถว2นะครับเบาะแถว 2 ค่อนข้างจะนั่งสบายเลยนะครับด้านบนศีรษะนะครับมีแอร์มาให้ 2 ช่องนะครับขนาดใหญ่เลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะพัดลมนะครับพัดลมดูดแอร์จากข้างหน้ามาเป่าด้านหลังนะครับที่จะอยู่ด้านบนนะครับมันมีลักษณะคล้ายกันกับรถตู้นะครับก็เย็นไปอีกแบบนะครับก็คือเย็นทั่วถึงกันเลยนะครับทุกท่านในส่วนของเบาะแถว2ครับก็จะมีช่องชาร์จไฟ USB Type A Type C มาให้เช่นกันนะครับทุกท่านภายในก็จะมีลำโพงมาให้ 6 ตำแหน่งนะครับทุกท่านระบบขับเคลื่อนของ Mitsubishi Triton มีด้วยกันอยู่ 7 โหมดนะครับแบ่งออกเป็น 2 โหมดใหญ่ ๆ เลยนะครับก็คือจะเป็นขับเคลื่อน 2 ล้อ แล้วก็ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ขับเคลื่อน 2 ล้อก็จะมีให้ใช้ก็คือจะเป็นโหมด Eco โหมด Normal นะครับก็คือจะเป็นโหมดลักษณะประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็ระบบขับ 4 นะครับก็คือเป็น 4H เนาะปกติจะเป็น Gravel นะครับและ Snow นะครับแล้วก็จะมี 4S แบบ Full Time All Wheel Drive นะครับเข้ามานะครับก็คือจะเป็นแบบอิสระนะครับก็จะใช้กับโหมด Sand Mud ก็คือเป็นทรายนะครับแล้วก็โคลนนะครับส่วน 4 Low นะครับ 4L นะครับก็จะมีมาให้ด้วยเช่นกัน แล้วก็จะมีโหมด 4 Low 4L นะครับก็จะสามารถใช้ได้ด้วยเช่นกันนะครับต่อไปจะเป็นโหมดล็อกนะครับก็คือจะเป็นโหมดหินนะครับเพิ่มเข้ามาก็คือจะเป็นโหมดปีนหินนะครับเป็นพื้นที่ขรุขระนะครับโหมดนี้จะค่อนข้างจะใช้แล้วก็ต้องการพละกำลังที่มากขึ้นนะครับก็คือระบบจะถ่ายกำลังไปยังล้อทั้ง 4 ล้อที่เกือบจะเท่าๆกันนะครับก็คือตามความสูงต่ำเนาะล้อไหนลอยล้อไหนติดพื้นก็จะถ่ายกำลังไปที่ล้อที่ติดพื้นมากกว่านะครับทุกท่านแล้วก็มี diff lock หลังมาให้นะครับทุกท่านมีช่องเสียบสายสำหรับต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto มาให้อีกด้วยนะครับทางด้านหน้าเนาะแล้วก็มีระบบ Air เพดานนะครับที่สามารถดูดความเย็นจากเบาะคู่หน้านะครับส่งมายังเบาะคู่หลังให้เย็นทั่วถึงกันอีกด้วยนะครับแล้วก็จะมีระบบเตือนก่อนชนทางด้านหน้านะครับ RCTB พร้อมเบรกให้อัตโนมัตินะครับแล้วก็ Rear Cross Traffic Alert นะครับก็คือเตือนก่อนชนเนาะทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับและมี Blind Spot มาให้นะครับแล้วก็มีเรดาร์รอบคันกล้อง 360 องศา มีระบบ Adaptive Cruise Control นะครับก็คือจะเป็นระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันตามรถคันข้างหน้านะครับจนถึงความเร็วอยู่ที่ 30 นะครับก็จะทำงานถึง 30 นะครับจุดหยุดนิ่งแล้วก็ออกตัวให้เนาะยังไม่ เทียบเท่ากับ Ford เนาะจะมีในรุ่น Athlete ครับก็จะมีพวงมาลัยไฟฟ้ามาให้นะครับทุกท่านแล้วก็คือจะเป็นพวงมาลัยแบบช่วยผ่อนแรงนะครับไม่ปวดเมื่อยร่างกายขณะขับขี่เวลาเป็นเวลานานๆนะครับแล้วภายในนะครับภายในก็จะเก็บเสียงได้ค่อนข้างเงียบเลยทีเดียวนะครับก็เท่าที่ดูนะครับก็คือจะสามารถเก็บเสียงได้ดีกว่า Ford Ranger WildTrak อีกนิดนึงนะครับในส่วนของด้านหน้าของเครื่องยนต์ครับก็จะเป็นพัดลมแบบฟรีปั๊มนะครับไม่ใช่พัดลมไฟฟ้านะครับก็อาจจะมีเสียงเวลาเร่งเครื่องนะครับก็อาจจะมีเสียงเข้ามาเช่นกันนะครับในเวลาร้อนก็จะมีเสียงเหมือนเดิมนะครับก็เป็นพัดลมฟรีปั๊มนะครับน่าจะเป็นพัดลมไฟฟ้าเนาะทุกท่านโอเคเรามาดูอีกหนึ่งค่ายยักษ์ใหญ่นะครับของค่ายอเมริกาก็คือ Ford นะครับ Ford Ranger WildTrak นะครับเป็นเครื่องยนต์ Bi-Turbo
2.0 ลิตร 210 แรงม้า 500 นิวตันเมตรนะครับ ผ่านมาตรฐาน Euro 5 AdBlue Urea เป็นเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะครับ 10R80 ตัวเดียวกันกับ BMW นะครับ Ford Ranger WildTrak ตัวนี้ครับ มีราคาอยู่ที่ 1,314,000 บาทนะครับ โอเค เรามาดูดีไซน์ทางด้านหน้ากันต่อนะครับ เพื่อนๆทุกท่าน Ford Ranger WildTrak ตัวใหม่นี้นะครับ มาพร้อมกับไฟ Matrix LED เป็น Performance นะครับ ข้างในเป็นหลอดโปรเจคเตอร์ Bi-Beam LED นะครับ สามารถเปิดไฟสูงไฟต่ำได้อัตโนมัติเลย มีไฟ Daytime Running Light รูปตัว C โปรเจคเตอร์ด้านในนะครับสามารถขยับได้นะครับตามพวงมาลัยเลย สามารถช่วยให้มองเห็นในมุมอับสายตาและขณะเลี้ยวนะครับเพื่อช่วยให้เห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ด้านล่างสุดนะครับเป็นไฟตัดหมอก LED นะครับมีเซ็นเซอร์กระยะหน้า 4 หลัง 4 มาให้อีกด้วย ด้านล่างสุดตรงกลางครับก็จะมีกล่องเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้อีกด้วยนะครับเพื่อใช้ตรวจจับวัตถุเคลื่อนไหวต่างๆ ทางด้านหน้านะครับเพื่อ safety ความปลอดภัยของตัวเราแล้วก็รถยนต์นะครับแล้วก็ด้านข้างครับมีกระจกมองข้างซ้ายขวามาให้นะครับสีดำพร้อม blind spot มาให้นะครับด้านล่างก็จะมีกล้องมอง 360 องศามาให้ด้วยเช่นกันนะครับทุกท่าน
เอาไว้เตือนแบบเวลามีรถจะแซงนะครับแล้วมันจะเป็นสีส้มๆด้านข้าง จะได้รู้ว่ามีวัตถุอาจจะได้ลดอุบัติเหตุลงไปนะครับทุกท่านอัตราสิ้นเปลืองโอเคเรามาดูอัตราสิ้นเปลืองครับหลายๆคนก็อาจจะติดใจตรงนี้แหละว่า Ford Ranger เนี่ยทำไมมันกินน้ำมันจังเลยขับยังไงกันโอเคอัตราสิ้นเปลืองพลังงานเชื้อเพลิงนะครับแบ่งเป็น 3 ระยะด้วยกันนะครับก็คือจะแบ่งเป็นการขับขี่ในเมืองนะครับก็คือ 9-10 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับแล้วก็นอกเมืองนะครับเป็นเส้นรอบเมืองเนาะ 12-13 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับแล้วก็เป็นขับขี่ออกต่างจังหวัดนะครับเป็นไหลๆเลยนะครับอยู่ที่ 14-16 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับจะแบ่งเป็น 3 part ด้วยกันนะครับทุกท่านในส่วนของระบบขับเคลื่อนรถยนต์ Ford Ranger Wildtrak ครับอาจจะเป็น part time นะครับก็คือไม่ได้เป็นแบบ full time เนาะจะเป็น part time wheel drive นะครับระบบจะทำงานขณะเลี้ยวทุกโค้งที่พบเจอนะครับทำให้มีอาการขืนและดึงพวงมาลัยกลับเล็กน้อยนะครับทำให้ตัวรถนั้นลดความเร็วลงอัตโนมัติเพื่อความปลอดภัยนะครับก็คือเพื่อ safety นั่นเองแต่ในทางตรงกันข้ามนะครับบางท่านก็อาจจะมองว่ามันอาจจะยังขับไม่สนุกเนาะเวลาขับเข้าโค้งหนักๆแบบโยนๆแบบปล่อยๆหรือว่าเหยียบส่งนะครับก็ปิดโหมดเลยก็ได้นะครับทุกท่านเราจะได้ขับมันๆก็คือมันเป็นระบบ safety ของตัวรถนะครับก็คือทำให้มีความปลอดภัยที่ดีมากๆขึ้นนะครับแล้วก็ไม่เป็นอันตรายเนาะโอเคระบบจานเบรกนะครับจานเบรกอยู่ที่ 430 มิลลิเมตรนะครับเป็นเบรกไฟฟ้า Electric Brake Booster นะครับก็คือจะมีดิสเบรกมาให้ทั้ง 4 ล้อเลยนะครับพร้อมกับครีบระบายความร้อนโอเคเรามาดูระบบกันสะเทือนโช้คอัพของเจ้า Ford Ranger Wildtrak กันต่อนะครับทางด้านหน้านะครับก็จะเป็นแบบ monotube นะครับทางด้านหลังก็จะเป็นแหนบซ้อนนะครับ3แผ่นแล้วก็โช้คอัพด้านนอกนะครับด้านนอกแชสซีแบบเดียวกันกับFord Ranger Raptor เลยนะครับพี่ใหญ่ของเราเนาะก็คือจะช่วยในการทรงตัวได้ดีนั่นแหละก็จะมีระบบเฟืองท้ายหลังมาให้นะครับเป็นแบบ diff lock นะครับเฟืองท้ายไฟฟ้านะครับได้ทั้ง 2S แล้วก็ 4S เลยนะครับคือมันจะเข้าให้เองอัตโนมัติเลย หรือว่าเราจะเข้าเองแบบใช้มือไปกดเองก็ยังได้เลยครับเป็นค่ายแรกแล้วก็ค่ายเดียวที่มีมาให้นะครับในประเทศไทยเลยนะครับด้านหน้านะครับมาพร้อมกับปีกนกอิสระ 2 ชั้นนะครับพร้อมเหล็กกันโคลงและ coil spring เป็น double wishbone with coil spring and anti-roll bar นะครับด้านหลังนะครับเป็นแหนบแผ่น leaf spring นะครับ3เส้นนะครับสีนะครับสีของ Ford Ranger Wildtrak นะครับก็จะมี 6 เฉดสีมาให้ด้วยกันนะครับทุกท่านก็คือจะมีสีดำนะครับเป็น Absolute Black นะครับแล้วก็สีเงินเป็นอลูมิเนียมนะครับแล้วก็สีขาวเป็น Arctic White นะครับแล้วก็สีเหลืองเป็น Lux Yellow นะครับแล้วก็มีสีเทานะครับเป็น Meteor Grey นะครับแล้วก็สีส้มนะครับเป็น Sedona Orange นะครับโอเคเปรียบเทียบกันจะๆไปเลยนะครับทุกท่านโอเคเรามาดูดีไซน์ exterior ภายนอกกันต่อนะครับทุกท่านพื้นปูกระบะนะครับมี liner มาให้นะครับพร้อมช่องต่อไฟ 12 โวลต์แล้วก็ 230 โวลต์นะครับ2ช่องนะครับด้านหลัง สามารถต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกท่าน ฝาท้ายนะครับ ฝาท้ายเป็นแบบผ่อนแรงเป็น Easy Lift นะครับ กระจกมองข้างก็สามารถปรับและพับเป็นไฟฟ้าได้อีกด้วยนะครับทุกท่าน มีไฟส่องสว่างด้านข้างตัวรถมาให้อีกด้วย มีบันไดข้างแล้วก็บันไดเหยียบข้างเพื่อที่จะปีนขึ้นกระบะได้นะครับ มีมาให้นะครับ มี sport bar แล้วก็ราวหลังคามาให้ มีชุดตกแต่งซุ้มล้อสีดำนะครับ เป็นวัสดุหุ้มขอบฝาท้ายกระบะมาให้นะครับทุกท่าน ไฟหน้าเป็นแบบ LED projector นะครับ แล้วก็จะมีไฟวิ่งกลางวันแบบ LED รูปตัว C แคมมาให้อีกด้วยนะครับแล้วก็จะมีไฟท้ายเป็นแบบ LED นะครับ เป็นมีเซ็นเซอร์ใต้โลโก้ Ford มาให้อีกเช่นกันนะครับ แล้วก็จะมีกันชนท้ายมาให้พร้อมกับกล้องมองหลังนะครับ มีเซ็นเซอร์4ตำแหน่งเหมือนกันกับทางด้านหน้านะครับ แล้วก็กันชนท้ายนะครับก็จะมีกล้องมองหลังนะครับอยู่ใต้โลโก้ Ford มาให้นะครับ กระบะด้านท้ายนะครับมี liner มาให้ แล้วก็มีที่เหยียบขึ้นกระบะฝาท้ายมาให้อีกด้วยนะครับ ภายในกระบะท้ายก็จะมี power outlet มาให้ 2 ตำแหน่งนะครับ ก็คือจะเป็นไฟ 230 โวลต์เนาะ โอเค เรามาดู Interior Design ภายในของเจ้า Ford Ranger WILDTRAK กันต่อนะครับทุกท่าน ดีไซน์ภายในของเจ้า Ford Ranger WILDTRAK นะครับมาในลุคสปอร์ตสีดำนะครับ ดูสุขุมนุ่มลึกดูเป็นผู้ใหญ่นะครับเบาะเป็นหนังสังเคราะห์แท้เลยนะครับสามารถปรับได้ 8 ทิศทางนะครับทั้งคู่หน้าเลยนะครับทุกท่าน มีมือโหนจับมาให้ซ้ายขวา มีช่องวางแก้วน้ำมาให้ 2 ช่องนะครับ แล้วก็มีแอร์แยกอิสระซ้ายขวา สามารถปรับเป็นอัตโนมัติก็ได้ผ่าน touch screen นะครับ หรือว่าเป็นปรับ manual ปรับมือหมุนเอาก็ได้นะครับทุกท่าน แล้วก็มีม่านบังแดด แล้วก็มีม่านบังแดดมาให้นะครับ พร้อมไฟพร้อมกระจกนะครับทุกท่าน ส่วนกระจกนะครับ กระจกมองหลังก็จะเป็นกระจกตัดแสงออโต้พร้อมกับมีช่อง USB ด้านข้าง เพื่อให้เสียบกล้องบันทึกภาพไว้ด้วยนะครับ มีมาให้อีกด้วยนะครับทุกท่าน หน้าจอนะครับ หน้าจอแสดงผลนะครับก็จะมีมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็หน้าจอกลาง Infotainment นะครับ ก็จะเป็นหน้าจอแบบ Multi Touch นะครับ ขนาด 12 นิ้วนะครับ รองรับ Wireless นะครับ ก็คือจะสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้นะครับ สามารถเชื่อมต่อได้อัตโนมัติเลยนะครับทุกท่าน มีบลูทูธมาให้อีกด้วยหน้าจอแสดงผล หน้าจอแสดงผลคนขับขนาด 8 นิ้ว มีช่องต่อ USB กล้องหน้ามาให้นะครับ แล้วก็พวงมาลัยนะครับเป็น Multi Function นะครับ มีปุ่มควบคุมความปลอดภัยนะครับ ระบบช่วยเหลือการขับขี่ของตัวรถนะครับจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับสามารถตั้งระบบ Adaptive Cruise Control แบบแปรผันมาให้นะครับ ขวามือนะครับก็จะเป็นปุ่มควบคุมระบบขับเคลื่อนของตัวรถนะครับเป็นฟังก์ชันต่างๆนะครับอยู่ทางด้านขวานะครับก็คือเราสามารถปรับปุ่มนี้แล้วก็ดูที่หน้าจอได้เลยนะครับทุกท่านที่พักแขนนะครับมี power outlet ข้างในมาให้ 1 ตำแหน่งขนาด 12 โวลต์นะครับแล้วก็มีระบบเชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็ระบบสั่งงานด้วยเสียงเป็น Sync 4A นะครับ Bluetooth with Sync 4A เชื่อมต่อ USB 4 จุดนะครับเป็น 4 พอร์ตเลยนะครับลำโพงภายในห้องโดยสารทั้งหมดนะครับก็คือ 6 ตำแหน่ง โอ้โห เอาแบบจุใจเลยนะครับทุกท่าน มีระบบ Ford Plus Connect มาให้นะครับเผื่อเราแบบว่ามีอะไรต่างๆเนาะเราสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ได้ผ่านมือถือได้เลยนะครับทุกท่าน กระจกหน้าต่างนะครับสามารถปรับไฟฟ้าได้นะครับเป็นแบบ เปิดปิดอัตโนมัตินะครับก็คือเป็นแบบ one touch เนาะถัดลงมานะครับก็จะเป็นปุ่มปรับความแรงของแอร์นะครับทั้งแอร์อุ่นแล้วก็แอร์เย็นนะครับแล้วก็เป็นปุ่มปรับความแรงของพัดลมนะครับแล้วก็ปุ่มปรับลดเสียงเพิ่มเสียงครับที่ว่าเป็นปุ่มปรับ 3 ปุ่มตรงนี้แหละนะครับให้เราหมุนเอาเนาะข้างล่างก็จะมีแท่นชาร์จเป็น wireless charger นะครับเป็นชาร์จแบบไร้สายมาให้อีกด้วยนะครับทุกท่านกระจกมองหลังตัดแสงออโต้พร้อมช่องต่อ USB นะครับมี Type A Type C มาให้ ระบบปรับอากาศสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับก็คือเป็น Second Row Air Conditioning นะครับระบบปรับอากาศนะครับเป็นแบบอัตโนมัติแยกอิสระซ้ายขวานะครับกุญแจรีโมทมีกุญแจรีโมทอัจฉริยะมาให้พร้อมปุ่มสตาร์ทรถพร้อมปุ่มสตาร์ทรถอัตโนมัตินะครับทุกท่านเป็นแบบ keyless เนาะ keyless entry นะครับเบาะหลังนะครับเป็นเบาะหนังสังเคราะห์นะครับเป็นแบบฉบับเฉพาะ Wildtrak เลยนะครับภายในก็จะมีไฟตกแต่งภายในห้องโดยสารนะครับก็คือเป็น ambient light เนาะ64 เฉดสีด้วยกันกระบะ Ford Ranger Wildtrak คันนี้ครับภาพรวมการตกแต่งแล้วก็การดูแลเอาใจใส่ภายในนะครับก็คือมีความต้องการที่จะพัฒนาให้หนีจากรถเก๋งซีดานนะครับหรือว่ารถเก๋งเนาะให้มีความรู้สึกแบบเวลาขึ้นมานั่งนะครับภายในห้องโดยสารเนี่ยจะรู้สึกแบบว่าหรูหราแล้วก็มีอะไรให้ใช้นะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็ช่วงลงช่วงล่างหรือว่าการเข้าโค้งการเกาะถนนเนี่ยให้มันมีสมรรถนะหรือว่าประสิทธิภาพคล้ายกับรถเก๋งเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นการขับขี่คล้ายๆรถเก๋งแต่ว่าสามารถขนของได้นะครับมีสมรรถนะที่เหนือกว่าปีนป่ายได้เหนือกว่ารถเก๋งนะครับก็คือเป็นดีไซน์ของ Ford Ranger Wildtrak นั่นแหละนะครับทุกท่านในส่วนของเบาะแถว2ครับก็คือตรงที่พักแขนนะครับด้านล่างครับก็จะมีช่อง USB Type A Type C มาให้นะครับพร้อมปลั๊กไฟ AC ขนาด 230 โวลต์มาให้ก็คือ 400 วัตต์นั่นแหละเบาะแถว2นะครับมีที่พักแขนมาให้ด้วยนะครับพร้อมที่วางแก้วน้ำมาให้ 2 ตำแหน่งนะครับเบาะแถว 2 สามารถปรับที่นั่งนะครับเพื่อเก็บของได้นะครับแล้วก็พนักพิงยังสามารถปรับเก็บของได้อีกด้วยนะครับเผื่อเราจะเก็บต้นไม้หรือว่าวัสดุอะไรที่มันแบบต้องการใช้ปริมาณการวางพื้นที่เยอะหน่อยนะครับเราสามารถปรับได้ทั้งพนักพิงนะครับปรับพับราบลงมาแล้วก็ปรับที่นั่งนะครับปรับขึ้นแล้วก็จะมีช่องข้างล่างนะครับเพื่อให้เก็บของเก็บปลาเก็บอาหารสดอาหารแห้งหรืออะไรเครื่องมืออะไรก็ได้นะครับก็เก็บรายละเอียดได้ดีนะครับสำหรับ Ford Ranger Wildtrak รุ่นนี้นะครับโอเคเรามาดูระบบความปลอดภัยของเจ้า Ford Ranger Wildtrak ตัวใหม่นี้นะครับระบบความปลอดภัยของเจ้า Ford Ranger Wildtrak นะครับก็คือเป็นระบบช่วยเหลือการขับขี่ Safety System นะครับDriving Assistant นะครับจะมีเบรกมือไฟฟ้ามาให้นะครับก็คือเป็น Electric Parking Brake นะครับแล้วก็จะมีระบบช่วยการออกตัวขณะจอดมาให้นะครับก็คือทั้งบนทางลาดชันนะครับแล้วก็ลงทางลาดชันก็จะเป็น HLA นะครับก็คือ Hill Descent Control นะครับและระบบลดความเสี่ยงจากการพลิกคว่ำ ROM นะครับก็มีมาให้ด้วย มีระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวนะครับก็คือ ESP นะครับแล้วก็ TSC นะครับเป็นระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนะครับแล้วก็มีระบบ traction control นะครับก็คือป้องกันลื่นไถลท้ายสะบัดนั่นเอง หรือว่าหมุนแล้วก็อาจจะพลิกคว่ำอย่างนี้เนาะมันก็มีมาให้ ROM แล้วก็ TSC ESP มาด้วยก็คือดูแลแล้วก็ประมวลผลในเสี้ยววินาทีด้วยสมองกลของ Wildtrak นะครับทุกท่าน โอเค มีกล้องมองภาพขณะถอยมาให้นะครับก็คือ Rear View Camera แล้วก็มีระบบป้องกันล้อล็อก ABS นะครับแล้วก็ ระบบกระจายแรงเบรก EBD มาให้นะครับมีสัญญาณเตือนขณะกะระยะจอดด้านหลังมาให้นะครับแล้วก็มีระบบช่วยโทรฉุกเฉินมาให้อีกด้วย มีระบบล็อกความเร็วอัตโนมัตินะครับก็คือ Cruise Control เนาะแล้วก็มีถุงลมนิรภัย 7.7 ตำแหน่งมาให้นะครับทุกท่านก็คือจะมีบริเวณหัวเข่าเบาะคู่หน้าด้านข้างม่านถุงลมนิรภัยนะครับทุกท่านแล้วก็จะมีระบบ Rear Cross Traffic Alert ก็คือแจ้งเตือนก่อนชนนะครับแล้วก็มีระบบ RCTA RCTB นะครับก็คือเตือนก่อนชนทางด้านหน้าแล้วก็เตือนก่อนชนทางด้านหลังพร้อมเบรกให้อัตโนมัตินะครับทุกท่านโอ้โหแบบมาเต็มเลยก็คือไม่ต้องเอื้อมเท้าไปแตะเบรกเลยก็ว่าได้นะครับทุกท่าน <laughs> โอ้โห จริง ๆ แล้วนะครับเวลาเราเทียบนะครับเราก็จะต้องเทียบคู่แข่งที่มีออปชันหรือว่าฟังก์ชันอุปกรณ์ใช้งานที่เหนือกว่าเนาะก็คือเอา Mitsubishi Triton นั่นแหละไปเทียบกับ Ford นั่นแหละถูกแล้วนะครับที่เหนือกว่านะครับเยอะกว่าถ้าเราเอาไปเทียบกับ Toyota แล้วก็ Isuzu นะครับก็เรียกได้ว่า Mitsubishi นะกินขาดเลยนะครับทุกท่านแต่ระบบที่ให้มานะครับก็ยังเยอะใกล้เคียงกันครับทั้ง2ค่ายนี้ครับยิ่งถ้าเปรียบเทียบตัว SUV นะครับก็ยิ่งสูสีกันไปเลยนะครับเหนือกว่ากันเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับทุกท่านในส่วนของการขับขี่ระยะทางไกลนะครับทางไกลทางดำนะครับ Ford Ranger นะครับจะขับขี่ได้เรียกได้ว่าหนึบกว่านะครับเกาะถนนดีกว่า แล้วก็ช่วงล่างนะครับเก็บรายละเอียดผิวถนนขรุขระรอยต่อบนถนนนะครับได้ดีกว่านะครับแล้วก็รวมถึงการเข้าโค้งอีกด้วยนะครับมีความมั่นใจกว่านะครับถ้าเป็นคะแนนนะครับก็คือ 9 เต็ม 10 นะครับทุกท่านในส่วนของ Mitsubishi Triton นะครับขับขี่ในทางระยะไกลถนนดำนะครับหรือชนบทนะครับทุกท่านก็เรียกได้ว่าจะมีความกระฉับกระเฉงคล่องแคล่วว่องไวปราดเปรียว แล้วก็มีการประหยัดน้ำมันที่มากกว่านะครับการยึดเกาะถนน แล้วก็เวลาเข้าโค้งหรือว่าเวลาเลี้ยว หรือว่าบนทางดำนะครับก็ขับขี่มีความมั่นใจนะครับในระบบ Full Time CS นะครับก็เรียกได้ว่าทำได้ดีนะครับรุ่นนี้มีความมั่นใจเลยแหละ สามารถเก็บรายละเอียดเข้าโค้งเก็บรอยต่อบนพื้นผิวถนนได้ดีนะครับสำหรับ Mitsubishi Triton ได้อย่างมั่นใจเลยนะครับในระบบ 4S หรือว่า Full Time เนาะเรียกได้ว่ามีความมั่นใจไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับถ้าเป็นคะแนนนะครับ 10 นะครับเต็ม 10 ก็คือ 8 เต็ม 10 นะครับทั้ง Ford Ranger และ Mitsubishi Triton นะครับจะมีระบบช่วยเหลือการขับขี่ควบคุมตัวรถนะครับเพื่อรักษาความปลอดภัยให้กับตัวรถนะครับในขณะขับขี่คล้ายๆกันนะครับทุกท่านในส่วนของถนนออฟโรดนะครับหรือว่าสายลุยนะครับจากช่องคอคนรักรถหรือว่าช่องอื่นๆนะครับเขาก็ได้รีวิวนะครับแล้วก็เห็นพ้องต้องกันนะครับว่า Ford Ranger นั้นสามารถไปได้ง่ายกว่าชิลกว่านะครับแล้วก็มั่นใจกว่า 2SCS เข้าเองอัตโนมัตินะครับทุกท่านในส่วนของ Mitsubishi Triton นะครับก็สามารถไปได้ง่ายเช่นกันเหมือนกันครับกำลังเหลือๆเลยแหละ 2.4 ลิตรเนาะแต่ก็ต้องใช้เทคนิคเล็กน้อยนะครับในส่วนของ Mitsubishi Triton นะครับในการขับขี่สรุปภาพรวมนะครับการใช้งานมีการใช้งานได้ดีทั้งคู่เลยนะครับมีสมรรถนะที่ดีทั้งคู่นะครับห่างกันแค่ 0.5 แต้มนะครับหรือว่า 1 แต้มเท่านั้นเองนะครับทุกท่านในส่วนของรูปลักษณ์ดีไซน์ภายนอกนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นความชอบของแต่ละบุคคลเนาะในส่วนของตัวรถก็เป็นความชอบของแต่ละบุคคล ก็คือมันมีความสวยแมนทั้งคู่นั่นแหละรูปลักษณ์เอกลักษณ์มีเป็นของตัวเองนะครับที่สื่อออกมาให้ สาธารณะหรือว่าบุคคลทั่วไปได้เห็นเนาะก็จะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นทาง Mitsubishi Triton เอง ก็คือจะบ่งบอกความดุดันโซเยอร์โซเยอร์นะครับส่วนเจ้า Ford Ranger เนาะก็จะบ่งบอกถึงความดุดันแข็งแกร่งเช่นกันนะครับก็สวยทั้งคู่นะครับแล้วแต่สไตล์เราเนาะเราจะเป็นแบบสไตล์ไหนก็เลือกแบบนั้นนะครับแล้วก็ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตด้วยนะครับอารมณ์เหมือนรถเลือกคนนะครับไม่ใช่คนเลือกรถนะครับเราแบบว่าเราอยู่ในเมืองเราต้องการความปราดเปรียวคล่องแคล่วว่องไวก็ Mitsubishi Triton นะครับแต่ถ้าเราแบบว่าไปเที่ยวบ่อยๆนะครับเราออกต่างจังหวัดบ่อยๆทำงานแบบสายต่างจังหวัดเนี่ยเน้นความสะดวกสบายนะครับช่วงล่างดีก็ Ford นะครับผมทุกท่านคือดีทั้งคู่นั่นแหละแล้วแต่ไลฟ์สไตล์แล้วก็งานหน้าที่การงานของเราเนาะจะเป็นตัวเลือกโอเคเป็นยังไงบ้างครับทุกท่านได้ฟังข้อเปรียบเทียบจุดดีจุดเด่นได้เปรียบเสียเปรียบข้อดีข้อด้อยของเจ้า Mitsubishi Triton แล้วก็ Ford Ranger WILDTRAK ทั้ง 2 รุ่นนี้เป็นยังไงบ้างครับรู้สึกชื่นชอบตรงจุดไหนบ้างสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ครับที่ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างนะครับใครอยากเสริมเพิ่มเติมอะไรก็สามารถคุยกันได้นะครับที่คอมเมนต์ด้านล่างครับ
ทั้งนี้สาวก Mitsubishi ได้เผยว่าตัว Minor Change โมเดลใหม่หน้านั้น รูปลักษณ์ของ Mitsubishi Triton Mitsubishi ตัวใหม่จะมีการปรับรูปลักษณ์ไปในทิศทางของ Ford Ranger นะครับทุกท่านจะมีรูปลักษณ์ที่คล้ายคลึง Ford Ranger นะครับให้สวยขึ้นหล่อขึ้น จะสวยแค่ไหนหล่อดุดันเร้าใจแค่ไหน ไปติดตามรับชมกันครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งสองค่ายนะครับทุกท่านทั้ง Mitsubishi แล้วก็ Ford เอง เพราะว่าคนที่ได้ผลประโยชน์ก็คือผู้บริโภคนั่นแหละ
สำหรับวันนี้ผมอเล็กธนาวุฒิสอสันก็ขอมาแบ่งปันข้อมูลข่าวสารของทางค่าย Ford Ranger นะครับแล้วก็ Mitsubishi Triton เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าทุกคนจะได้รับรู้สาระที่ละเอียดมากพอในการตัดสินใจซื้อนะครับทางช่องก็จะมีความรู้สึกดีใจแล้วก็ยินดีไปด้วยนะครับที่ทุกท่านได้เลือกรถที่ถูกใจเข้ากับตัวเองนะครับโอเคสำหรับวันนี้อเล็กธนาวุฒิก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วมาพบกันใหม่ที่คลิปวิดีโอหน้านะครับขอบคุณที่รับชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take the noose off.
And you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking.
Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots.
You are not as tough as.
I'm back, you know that I never left. I got tracks and some music.
That you never guess. I don't slack, don't lose, learn your lesson yet. When I get to choose what I do, I'm like a weapon. I'm not sharp as many, but got heart. I'm ready to change scars to envy, to win large and plenty. I like to play fast, never change back. Calling, calling out, I'll pay back, 'cause I'm great at that, oh.
You cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking.
Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots.
You were not as tough.
Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots, who are not as tough as me. Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots, who are not as tough as me.